เออเ <ไป S 1> ด้ดอ้เนี่ยกอ้ยสบาดีนะตอนนี้เขาจะไปเบ่งบนพันเสียงไข่นะงานงานซบพราะเมียพี่เนอนะเรางานซพตอนนี้เป็นจะไปเสียงไข่เสียงไข่ไขันว่าพันจูดซบเผาซบนะฮะไว้นุมไว้รุ่นหรือว่าสายสะกันดูในบ้านนะพีพ่เ ก็มางซอยกันาใช่ไหมฮะเห็ดกอเนื้อกอบอลเผาศพอันนี้ก็เป็นประเพณีแบบบ,บ้รรทัดเดิมเดิมแบบตอนนี้เพ่นกำลังเลือกบอลมาคนสินสิเชียงไข่นะพี่น้อ,องตะน่าควรชิโยนไข่แบบแบบโผฮาหลายคนก็คือผมเคยเห็นอันนี้เห็นอกอกแเพนนี้

แตกแตกไปเจ <huh ah, ้านะแต่ว hmm. ่าแตกอ่าออกมานอกมาด้วยนะเบิ่งเด้อเบิ่งไข่นี่ยเบ่อยูนอกทางเอาเอาเพิรนเสียงเดี๋ยองนี่เอาบบแตกอีก้ามเอาเปลี่ยนกันนี่คือว่าเสียงไข่

เอาใช่ไ่าใช่ว่าคือเกานี่นี่นี่นช่ไหนี่ลองนี่นี่ไ่ใส่เบิงไข่อาเดี๋ยวไข่อยู่พี่เขาเดี๋ยวเอาไว้ไข่เป็นอันนั้นดูเป็นยังไดนี่นี่ตอนนี่โมมีทางโอ้โหสุดยอดนี่เต้นดังล้โอ้ไปไปอยู่คนนั้นเรือเอาคนนี้ไปบ่นบ่นอันนั้นคนอยู่คนโอ้ ว้ายบวิทางอุ้ยวตกใชไหมยังบบเตะ่บนพิ่นอยู่ดีได้นี่ฮะอกเป็นนานเสือจะว่าอยู่แถวๆบริเวณเนี้ยเนาะโอ้โบเตะน่าขนถึงไหมเมื่อกี้ยังโีเตะอ่ นี่ทางโน้นนี่อยู่หันแล้วเบิ่งนเบิา์นมาวยังเรื่อยังเ่อยฝัดยนยนกับใบเลืปาไรครับแล้วเขาา่านั่นนะโบแต้อีกแล้วโอ้ อันนี้ก็คือเสียงไข่มาสี่บอลหาบอลแล้วนี่ยโดนไข่เนี่ยก็บแตกอีอเบทเบิวนี้กาเดี๋ยเอาจะาแท้นี่นี่ยนยนบอโดนระว่างหน้าเจ้านี่อัเอ๊บบอแตกอีก ออเนาะใช่อยู่เงี้ยเงื่อนเนกซาเนาะนี่โอ้ยมาคาเตะดูให้หน่อยโนนมาเป็นิถือโอ้ยคาเตะนี่หนามดีลึกเนาะฝันบูยอนบอยู่นี่เนาะโนนไปใช้ไดกับบ อันนั้นนะมากบอนสาบอนเป็นคอยนาได้นนะอ่่วน้น้ำอยู่บนนู้นแาได้ถมกดรได้ถึงไม่ะสิแตกคงดองรึเจ้เม็นแบบอันพี่น้องเมดเผาเม่าอยู่นี่ไม่้เม็อยู่ด้่นี่เดทนี่นะโอ้ ອືມມາาິນຫມັກກໍ່ໂຕມັນເอ້ອມັນໄກເື້ອມັນໄກເອີ້ນມາກິນຄັນນີ້ແຫຼະໃກาນ້ອງຖວແຖ10 นี่เป็นเราแต่งข่าวแต่งหน้าวันทีแต่งวันชิจูดบังทีเขาซนะคับเป็นวพีเป็บ้านเอาเราวหนานี้าวเหนีันนี้อาะไลวันนี้เอาไนี้ก่านี้ันนี้อรันตัวเนียนไ่เอาูดจากเนะเอาเร็จเดียวออกกเมอเมื่อส่งเจ้เอเมื่อกันใด ขันไผเอากระจ้อมช่แหมอ้อันนี้ฮะิปลาเลยกระเจ้าว่านกระจอมจ้าน้ำนวไปลาได้ได้นี่โว้ยนะรกเามากินทำไีนะนี่โอ้ยอัเออเอนาินไดิดแล้ว้วเอาอนี้ด้อานด้อปกิกกระแสนด้อ เออโบตายนนไรบางนี่เดี่ยวน่ะนี่ตัวนารายไปได้เลยนี่ยเงินตัวนันตัวใดนอสามสี่สามสี่สามี่สามี่สามสี่สาสามสี่สามสี่ Lau cái nhau lộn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  nhau Nấu luôn lộn nhau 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 เบิ่งเอาได้เบิ่งเอาเด้มชุดสามมอนี่ก็ได้นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาคือกันอยู่ไรเลยเลยนี่ข่เคียงก็เล็กีง่น้ำบาเลยนี่อือออชุสามงวชุดสามสี่สามสามสี่สามสี่เอสามสี่สี่ไม้ไมไม้ไม้ไมไรม่เลยเอาอะไรอันนี้ได้ใช่จานนี้ได้

ดังพื้นดังไฟใช่ไหมนี่ยกยากโบไตใช่แล้วต่อยาสูบไปเพิ่มได้นี่ใสเลยไปันไหนเลยนนามีกาแฟโบนะว้าห่วยดังพืนดังไฟหนุ่มนังเนาไอ้นั่นวะทั้งคนหนุ่มดันโบนะโบสาว เฮ้ยเ่ะเฮ้ยเฮ้ยเ่าไดงงงรักอนผเ่ไนี่เฮ้ยมนมุ้หยเพชรผู้หนุ่มหันเอาขุดเองกับผู้เท่าขุดเองเออผู้เท่าเท่าแบบพุดมันแล้วพุดมันถึงพุดนะมันแล้วใหญ่มันแล้วมึงยังไม่ด้มือเห็นนะผ้าฟังผีเจ้าจะแข็งจะถึกยินด้านกระาเจ้ต้องในจะขุดึงอะไร้่ได้ใายได้มาดงอันนี้ถึกส่วงดีของเจ้าได้ทำเป็นต๊แรกนี่ nè, น่ะเจอกหิน nè, อันนี้เจ้ายังสู้ไว้ นาคิดเก๋ใกล้ๆน่าคิดเก๋ใกล้นั่นั้นลามเขามาใช่เชิลามปีจังน้อานี่เนี่อจุนหันเออได้แล้วหันดังพื้นดังไปไรคือเป็นประเพณีดูเป็นคอนเสิร์ตมาแถบบูฮานเนาะอันนี้คือประเพณีงานศพอยู่ทาง ฟังลาวคือเพิ่นตอได้เห็ดแบบนี้พี่น้องถ้าว่ามันพอดีแล้วเพิ่นจะว่าว่าขี้ลายเนาะขี้ลายมากกว่าพอดีนะครับว่าเพิ่นให้ใไซคําทับว่าขี้ลายขี้ลายคืองามถ้าว่าเป็นงามเลยคือมันสิขี้ไล่พี่น้อง บี้เข้าในภูเข้าโอนี่ก็เตรียมเตรียมพื้นห้องห้องซื่อๆเอามาเฮาศพหรือวัตถุศพนั่งนั่งในวันนี่ก็คือประเพณีงานศพอยู่ทางประเทศลาวเฮาก็คืออยู่ทางอาน่าบ้านบึกทองเนาะพี่น้องตายตามฉี่เล่นยว เดนเงินนอะเงินเดนได้เด้อดาด้ามากลดึงถิ่นเดินได้เด้อดาดมากลางมันีพังอย่งนี้มันดึงดาด้ิ่นมอนบานขับมาไกมาแล้มเลขหนสามเลขหสี่สามสามสี่เลขหเลขหเขกวั ชื่อเอาคือคุยหน่อตัวได้สิไปไก่ไเอาไปใหม่เสี่ยมันปอนันบอกออเ้อาจะเสียงเอาวเาใส่คันนะนะจะบอกปิวได้ใส่ันคันหนี่เอาแล้วูไรัน่ออกบอก บนตกันได้หนิตัวนี้บอกออกเลยบอกเลยอืมตัวไะบอกออกมันต้องปีันอยู่นานแล้วออกแคใบเดยเองเขาเลรวย่าเจองานหนักกิ้งกิ้งเอาเจอรดูแรงใหัวน้ำแรงนี่ยจะหายเพราะอะไรเนี่ยเนยแม่นะแล้กินได้ ขอยพเข้ามาเองีุนชูดิเจยงนหแล้วตากัต็เล้ไปบอของอรกินน้ำแนหมูเดียวกันฮะเอเออคือตายก็เป็น วัยหนุ่มวัยรุ่นจดี๋ยวอายุยี่ยสิบกว่าปีแล้วว่าซาปลายปีปพอพี่น้องเป็นเป็นพญ,ญาศัรตรโตลายโลหลายพญาตก็เลยเกิดในเสียชีวิตไป,ปเป็นไปป่วยอยู่กับเบาะเศร้า,านะพ,พ่อแไปเนาะในเสียชีวิตก็เลยมีชาวบ้านะกะ็มาซอยกันลวงลายเพื่น้องไปมานสวยกันเกาะกองฟืนบนสีเผาซบ ก่อนเป็นปเซีย,ยชีวิวบเป็นอะไรบ้างนี่นี่นี่น,นั่งก็ยังก็มีทั่วเห็ดชวเองไอ้แหน,นนะนะไผ้กระบอกบาทเอาเงินบาทใส่บาทเนาะใส่บาทโอ้ยมันหรือคนไทยไปทำเงินเหรียญอ่ะเหรียญนั่นเหรียญปากพีนะ

้นี่นี่ยังหลกแหลนไปคุณไม่ได้โม่จะโมเลน้องน้าให้แหลกขอดนุพูดไปพ่ออูคละคไปหูโยกด้ทางป่าเั้นตวแนอนน้เล้งนาแข่งเขาเว้างแม่ทา่พูดไหนเป็นแม่แลเจ้าก็น้เีงนะแข่งซุ้มซุ้มปูซุ้มแม่ทวานทวีนึงยนกันกันได้ค่ะตแม่ป้าปาว่เอาเลี้ยวคนป่าทาวาดเมันนั่นเจ้าแม่ะพกพ่อันก็าังซื้อไปก่อเจ้าพวได้เชียง

ก็เ,เป็นเอื้นขวนเนาะทุบมาในงานครบหรืองานมันเป็นเห็ดอะไรก่อของพื้นเผานี่นก็จะเอื้นขันเอื้นขันเขาเมื่อสกคู่สุกคนแล้ที่มาในบ้านเฮือนที่มาด่นนี้เลยขับบ้านกับเพื่้น